สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่เกม Condemned นะครับผมกด new game เข้าไปนะครับ เลือกโหมด normal เลยนะครับ เข้าไปนะฮะ เกมนี้นะฮะ ได้ชื่อว่าเกมสยิวนะฮะไม่ใช่ เกมสยองนะเห็นเซกิบอร์เกอร์เขาบอกมานะครับว่าเมื่อเกมมันน่าหนุกนะฮะ อยากให้ลิกกี้ cast นะฮะ มันก็น่าลองนะฮะผมไม่เคย cast เกมแนวแบบอย่างนี้มาก่อนเลยนะฮะดูสิมันจะเป็นยังไง ผมนี่เป็นคนขวัญอ่อนอยู่ด้วยนะครับผม cast ไม่มันที่อะไรอย่างนี้ก็บอกด้วยนะฮะ มันไม่น่ามันนะเกมอย่างเงี้ย cast อ่ะ เห็นแค่นี้เสียงเพลงก็ร้อนสยิวกิ้วแม่งแฉะแล้วเนี่ย อะไรแฉะแน่แน่แน่อย่าคิดมาก กูงง กูงง โอเคครับ เอ๊ะเดี๋ยวเราสิเฮ้ยจะเล่นเกมแบบพี่โอเคนะครับโอเค ตอนนี้เราก็มาแล้วนะครับ โอ้กราฟิกใช้ได้นะครับ โอ้ทำไฟมาได้สวยจริงๆคะแนนเกมนี้ก็ให้เยอะเลยทีเดียวเชียวนะเพราะว่าแม่งชอบกินไข่เจียวนะไม่ใช่ไม่เกี่ยวแล้วนะครับผมสวยมากโอ้โหไอสัตว์กูไม่เห็นคนละกูขอถามคำพูดนะเกมมัน กากมากๆนะครับ
Thomas, I don't got all day here.
ผมโอ้โหทำคนมาได้ เหี้ย มากนะฮะ
Let's get a move on.
แสงไฟก็ใช้ได้นะสวยดีนะฮะ ตกลงกูจะมารีวิวเกมหรือกูจะมา cast เกมกันแน่นะฮะไม่รู้นะฮะ งานอดิเรกกูเยอะไปหมดนะฮะโอเคเราปิดประตูครับ
People are scared. We need to get this one.
อย่าบ่นครับ อย่าบ่นครับผมอยากเล่นนะฮะ
Follow me. Bonnie's this way.
โอเคครับตอนนี้เราก็มาแล้วนะฮะไอสัตว์เห็นแต่ตีนไม่เห็นมือกวนส้นตีนแล้ว
I'm getting too old for this.
ลงไปไม่ใช่
You gotta crouch to get under the table.
นะ ครับ ต้องก้มไปนะกดคนเอาไอสัตว์กดตัวซีอะไรมึงนะกดมั่วแล้วกดปึ๊บอ๋อกด E นะฮะเอาไอ้เหี้ยแม่ ง
Come on, let's go.
โอเคนะ ครับไปกันเลยนะครับผมโอเค
Bonnie's rotten as we speak.
โอ้โหสุดยอดจริงนะราย
The patrolman on duty said there was a mannequin involved, just like the matchmaker.
ละเอียด map นี้สูงสุดยอดเลยนะฮะ Battlefield นี่ นายยังสู้ไม่ได้ นะฮะโอ้โห
Damn city's crawling with sick killers.
เจ๋งจริงๆครับ ใครบอกน่ากลัวว่าแม่งกูตบแม่ง อะไรเนี่ยอะไร เนี่ย
Why do they always have to kill in such maggot-infested dumps?
มึงบ่นอะไรวะเซ ดไปเซ่
They should just pick a nice spot without addicts and gang war for once.
ไอสัตว์แม่งกูเดินผ่านมึงเป็น ไม่ได้อีก ไปดิครับพี่ไปครับป๋าไอ้เหี้ยดูกูไปดูดปูนเล่นเนาะไอ้เหี้ยแม่งปูนแถวเนี้ยดูด
Someplace not so damn dark. Jesus H!
ปูน
Nearly shot that asshole.
อะไรอะ ไอ้เหี้ยมีหนูด้วย ท่าน
Come on, this place is creeping me out.
เจ๋ง นะครับโอ้โหเตะของงี้นี่แม่งปิวด้วยนะสุดยอดนะครับโอ้โหจริงๆเกมเก่างี้เขาก็ทำมาได้สวยนะฮะเขามา
Not that way, Rocco.
เฮ้ยเหี้ย
Follow me.
เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยกูเห็นคนอะ เวรละมึงเหี้ยหลอนละ สัตว์มีคนตรงนู้นด้วยไอ้เหี้ยแม่ง อันนี้ดิ ไม่มีโอเคเฮ้ยแม่งตกใจหมดเลยเฮียคนอะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นนะเห็นป่ะนั่นแหละงง เข้าไปครับตรงนี้นะฮะผม เอาเฮ้ยเอ้ยไฟฉายกากไอ้สัส กำละมึงเวรละ เฮียกูต้องเดินงี้
Your stupid car broke my light.
F F อ่ะ อ๋อโอเคครับแล้วก็มี flashlight เหมือนกันไม่ใช่แล้วก็มี
Better change anything. I hear you're afraid of the dark.
flashlight เหมือนกัน flashlight ก็คือไฟฉายนะครับมันก็แม่งกูก็น่าจะมาใช้ตั้งแต่แรกนะครับไม่เป็นไรครับตอนนี้เราก็เข้าห้องนี้มานะครับโอ้มี เตะเก้าอี้ปิวด้วย Battlefield ทำได้ไหม เจ๋งมากเจ๋งมาก เจ๋งเจ๋ง เอ้ย เอ้ยเดี๋ยวเกมมันเกรียนไอ้เหี้ยช่างหัวมัน ช่างมัน หาเล่นๆแถวนี้สำรวจ map ครับนี่คือสัญชาตญาณที่ดีของชาวเกมเมอร์นะฮะผมสำรวจ map ให้ทั่วดูซิมันจะมีอะไร เฮ้ยอะไรฮะ เคียไก่ทอดเก็บอุ้ย เก็บไก่นะครับโอ้ดีใจด้วยนะฮะ คอลเลกชันไอ้สัสเราเอาเก้าอี้ไปให้มัน ได้ป่าวะ ไอ้สัตว์ติดช่างมันนะฮะเคียคันหู เยอะเอ้ยเอ้ยเอ้ย สวัสดีครับผมโอ้โว้โว้สวัสดีเพื่อนไม่ ได้เจอกันนานนี่เหี้ยคุยอยากขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยโอ้จำไม่ได้เลยอะ
Becker here. FBI on the scene. Over and out. Agent Thomas, this is Officer Becker.
พี่จะกันผม ทำไมครับเฮ้ยเหี้ยตูด เด็กสัตว์
Becker found the body on patrol.
ตุ๋ยดีวะถอยไปดิ โอเคถอยไปแล้วเข้าไปเลยสัตว์กูต้องให้เม่งนี่เข้าไปก่อน โอเคครับในนี้มีอะไรบ้างนะครับผมมีประตูนะฮะก็เปิดเข้าไปนะฮะเปิดได้ไหมไม่ได้ครับประตูกาก นะครับผม ตูดเด็กนะฮะดูซิมันเป็นเพศอะไรถ้าเป็นผู้หญิงก็เสร็จกูนะครับโอ้โหไอสัตว์ไม่มีหน้าเฮีย โอ้โหมีลูกตาเต็มไปหมดเลยนะครับอุ้ยเฮียอะไรเนี่ย
Bastard.
โอ้ โหนั่งทางเชียวมึง
Thomas, this is Lieutenant Rosa.
เสร็จกูแน่ๆนะครับอย่างนี้นะครับผม
I'm your lab techie on this one.
โอ้โหเฮีย มึงใช้โทรศัพท์อะไรเนี่ย
Our wireless data transfer system enables you to investigate and collect evidence at the scene of the crime and transmit it to me for analysis.
ไอสัตว์ เขาใช้ iPhone กัน หมดแล้วมึง ใช้อะไรเนี่ยมึงใช้ iMobile เหรอไอสัตว์ iMobile กับ iPhone นี่มันคนละเรื่องกันนะไอ้หนู
When I have results, I'll contact you via your cell phone.
เฮ้ ย
All right, let's get
นะครับผมถ้านอนของเธอนี่ช่าง พิศวาสยิ่งนักนะฮะอยากกันนั้นเลย
determining the cause of death. When your instincts tell you evidence is nearby, prepare a forensic tool.
เราจับเย็ดแม่งเลยนะครับ ผม
The system will select the correct tool for you, so don't worry about that.
ไอเด็ก นี่ชวนกูหลอน ว่าไอสัตว์นั่งไปไหนวะเฮ้ย เฮ้ยอะไรอะ ว่ามันต้องมีที่อะไรแน่ๆเลย มาไหม โอ้อะไรอะ Case ready to เหี้ย กดมั่วแบบเอ้ยอะไรอะ
Use the UV light on the corpse and find the trauma point.
กดสิ เอ๊ะ งง
It'll glow a bright purple.
กดตัวที่มันจะมีของนี่ขึ้นมานะฮะเอ้ยอะไรอะ เอ้ย นั่นว่ามันพอมันโดนแล้วมันจะมีอะไรสักอย่าง สำรวจ เฮียนี่มีอะไรครับ เฮียทบุเท่า เดินย่องนอนเนียนไม่มองโดนเด็กต้องนิมนต์ปึ๊บเอ้ยอะไรอ่ะไม่เจ๋งว่ะ เฮ้ยซูมเข้าไปดิ ยังไงวะเนี่ย มันได้ทำอะไรครับ collection to M and zoom อะไรวะ งงวะเนี่ยผมจริงๆนะฮะ เป็นสีเขียว ปึ๊กอ๋อโอเคถ่ายเก็บไว้นะฮะเอาไปชักว่าวที่บ้านนะโอเคแม่งเกมก็งงพอสมควรนะฮะทำริสกี้งงไปได้ประมาณวิ2วิเลยทีเดียวเชียวนะฮะตอนนี้เราก็กำลังโทรคุยกับแฟนนะ ปึ๊บ สุดยอด iMobile เขาทำอย่างนี้ได้ด้วย 3G เนี่ยสู้ได้ไหม คนไทยกากนะฮะสู้ไม่ได้นะฮะ iMobile กูใช้ 3G ได้ เทพโอ้ยเฮียอะไรอ่ะ โอ้ย ไอสัตว์มึงทำอะไรมึงนั่งทำอะไรอ่ะเฮ้ย ทำอะไร มาคืออะไรครับใครก็ได้ช่วยบอกผมชี นั่งแกะสลักอะไรมึง อ๋อนั่งแกะปูนะเป็นหน้าคน นะโอเคเข้าใจครับ น่ากลัวเฮียอะไรมึงอะฮะ น่ากลัวจังเลยเฮ้ยโอ้ยเฮียมันตกใจหมดเลย แปลกๆกูต้องเอาอีกเฮ้ย
Run the laser light over the crime scene, and if there's evidence, it will show up a bright green.
เฮีย อะไร อะ มันได้ทำอะไรครับเอานี้ find
Becker, get the lights.
อะไรสักอย่าง
The agent's laser works better in the dark.
เฮ้ย ไหนล่ะ ไม่สิอุ้ยไอสันจะปิดไฟทำเฮียอะไรแล้ว เห็นว่าหน้ามันมีเขียวๆเห็นไหมท่านผู้ชม ถ่ายรูปเก็บไว้ ร้อยมันเป็นเขียวๆแล้วก็ค่อยกดนะ เอ้ยเฮียอะไรอะสโลสโลอะอ๋อไอเชี่ยไฟ ยู แชะเก็บไปชักว่าวเสร็จกูนะครับ
Processing image.
ส่งรูปไปเนี่ย 3G จัดไป
The same mark.
เด็กน้อยควยเล็กควย ตุงนี่หว่า
Exact same MO as the others?
เราอะไปทำอะไรมา โห
It's the work of a guy we've been calling the Matchmaker.
หัด นั่งซอยกันไกลตั้งแต่เด็กนั่นเราเนี่ยไม่ดีนะ เว้ย
Kills young women violently,
โห ผนัง ห้องนี้อาร์ตจริงๆนะ
poses them in grisly tableau with male department store mannequins.
ครับ เฮ้ยเปิดไฟได้แล้วเพ่ผมทำงานเสร็จแล้ว
Then always slightly disfigured by a mark on the face.
พี่ โอ้โหแม่งผมเสียวเนี่ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเนี่ย
Any luck on the mug book searches? I bet the killer has the same mark.
ปิดไฟฉายมันดิ
No luck so far.
เปิดปิดปิดเปิดเปิด ง่ายต่อครับไม่มีอะไรแล้วนะครับก็จบ คลิปเพียงเท่านี้นะ
Becker, no smoking in the crime scene.
ไม่ใช่แล้วเนี่ย ผู้เล่น นะครับ
Well, someone was.
แล้วก็เดินกลับ เปิดประตูเข้าไปใช่เปล่า เออใช่ด้วยไอ สัตว์มึงถีบเข้าไปแม่งเสียมารยาทว่ะมึงอะไอ้เหี้ยเอ้ย
It's coming from in here.
หน้าถีบได้ด้วยโหติดใจว่ะ เกมกราฟิกแค่นี้นี่ไม่น่าทำได้นะเขาใส่ใจรายละเอียดจัดนะฮะ
Dang it!
Fuck that มันคืออะไร
Smell the cigarette smoke.
เนี่ย โอ้ไฟแสงไฟสลัวไอ้สัตว์ เอ้ย เชี่ยอะไรมึงนะหันออกไปโห
He's right above us!
กากว่ะ
Call for backup now.
ภาพกากมากตอนเนี้ย
This is Officer Becker. We need backup immediately.
เรารอให้โอ้ยเฮียมีปืนด้วย
4th and Stark.
สัตว์ยิง ซอมบี้ปะเนี่ยไอ้เฮีย
Potential homicide suspect still in building.
มากูได้มันแน่ๆเลยเตรียมปืนไว้ไอ้เฮียมึงมีปืนตั้งนานก็เสือกไม่เอาออกมาไอ้เร็ว
Copy that. Becker and I will head up the fire escape. You wait here for backup.
ไปดูดปูนไหมมึงไงไอ้สัตว์เอ้ย ไม่ต้องมองหน้ากัน เวลาว่าต้องมีที่อะไรไม่ดีไม่ดี
Okay, now he's playing with us.
แน่นอนนะฮะ
Change of plans. Becker, secure that door. Thomas, check out the building and get these lights back on.
โอ้ตอนนี้เขากำลังบ่นนะฮะกำลังพามเฮ้ยถ้ามึงไม่ทำพ่องตายนะมึง จ้องไปโอ้โหเสียงไฟนี่ ระยิบระยับ พังประตูเขาได้ พัง ประตูไปก็เสือกไม่มีที่อะไรนะครับ
All clear, Agent. Sooner we finish up here, the better.
ไปครับ ไปกันเลยครับเอาไอ้เชี่ยมันบ่นอีกแล้วนะครับผมกูอยากเล่นสักทีนะมึงก็ไม่ให้กูเล่นไอสัตว์ปีนหน้าต่างออกไปอีกไอเลวไอเด็กตุ๋ยเด็กขัดตุ๋ยเด็กชักว่าวไอ
Let's go. Oh, and for Christ's sake, be careful.
เงี้ยหมาไอสัตว์แม่ง เฮ้ย แล้วเราก็มองแล้วมันก็ทิ้งเราไปนะฮะก็ ทำให้กูรู้สึกวังเวงแล้วตอนนี้อย่าให้กูอยู่ตรงนี้นะให้ เอาไอ้เหี้ยมึงเอาจริงๆด้วยอ่ะ
Agent Thomas,
กำ
Officer Becker.
เวรละ
I don't know if they're on a
เวรละมึง เอ้ย
drug or not. Thomas,
กูเสียววะเสียงก็
Dickinson,
ดัง ด้วยอ่ะ
there's one coming your way. Addict amped up on something.
อย่างน้อยกูมีปืนอ่ะ กลัวเหี้ยอะไรใครวะ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับผมรู้สึกกลัวๆขึ้นมาแล้วนะ ประมาณสักขนาดนี้เลย โอ้ยเบาไปครับไม่เอามันไม่มันครับไม่เบาไปครับ ประมาณนี้กำลังดี
Federal agent, come out peacefully or I will use force.
โอเค ซูมไม่ได้ไอ้เหี้ยเว้ย ไอสัตว์ตกใจนะ ไอ้เหี้ยโหเหงื่อไหลเลยไอ้เหี้ยแค่เนี้ย
All of them now, Thomas. Addicts, fakers,
มันก็แค่คนนะเนี่ย
Control's gone terribly bad.
ไอสัตว์
Come in all kinds.
เกมผีเหี้ยอะไรเนี่ยฮะคนแม่งมันไล่ตีกัน
Careful.
โอเคเราจะต้องทำใจเย็นๆไว้ นะครับ นะ โอเคก็ไม่มีอะไรครับตรงนี้นะฮะผมก็เดินโอ้ยเชี่ยเริ่มละ เฮ้ย ลุกขึ้นมาได้ปะวะเฮ้ยหันหลังโอเคไม่มีอะไร แก้เบดชีต อะไร เตะซ้ำได้ด้วยเฮียเร็วว่ะ ยังไงเอ่ย ไม่มีอะไรครับตรงนี้นะครับผม ผมจะพยายามไม่เงียบนะฮะ Open the ด่านะมึง เขาเจอของดีเว้ย Open the door เก็บ ต้องระมัดระวังกดยังไงวะ use อะไรคิดเฮีย อะไรมึงอ่ะ เก็บไม่ได้อะนะ งง ช่างหัวแม่งไม่ต้องเก็บแม่งละนะครับไปกันเลยนะครับตอนนี้นะฮะแม่งปืนแม่งก็จะชักไปไหนนะฮะผม วิ่งขึ้นไปนะฮะเดินขึ้นไปมากกว่า จะมีอะไรไหมแถวนี้ โอเคเข้าประตูไปแล้วครับนะ เงียบกริบดีสงบ สงบเงียบเคไม่มีอะไรครับแถวนี้นะฮะไม่ต้องกลัว เลี้ยวไปตรงนี้ครับไม่เจอใคร Open the door เคไม่มีอะไรครับโอ้ยเหี้ยแม่งกูกวนจริงกันเนี่ย ไปเว้ยเฮ้ย risky นะเว้ยโถแม่งกลัวเกมแค่นี้มึง ไปคุยกับขี้ไปสัตว์ ไม่ได้เว้ยระดับกูแล้ว เดี๋ยวจะคันจมูกโอเค ไม่มีอะไรฮะ มันจะทำห้องล้างๆให้กูทำไมอะไอเชี่ยแม่งก็ reload ได้ reload ดีเลยมึงอะ ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยสัตว์ มันให้ผมไปไหนแล้วเนี่ยไอเหี้ยเก็บอุ๊ยอย่านะมึงอย่าไม่ปิดไฟนะเว้ย อ๋อกด spacebar ถีบได้ด้วยนะครับสุดยอดนะฮะสมมติกระสุนหมดก็จะได้ปั๊บปั๊บปั๊บนะครับผมโอเคเข้าใจง่าย นะ ไม่มีอะไรแถวนี้ ต้องไปตรงนู้นซะแล้ว โอเคเฮ้ย ไอสัตว์ มันล่วงเองไอ้เหี้ย เฮ้ย fuck you โอ้ยหมอบเนียนจริงเลยหมอบเนียนจริงเลยโอ้ยเหี้ย เกมผีเหี้ยอะไรเนี่ยแม่ง คนชัดๆไอสัตว์น่ะเห็นไหมหน้าเหี้ยๆแม่งใส่หมวกกันน็อกชาวเกมเมอร์ อะไรอะ เหี้ยไม้ดิ้นได้สัตว์หลอนหลอน กวนตีนนี่เหี้ยแม่งซุ่มโคตรเนียนอะ cover ไอ้เหี้ย cover โหแสงทะลุมานี่สวยมากนะครับผม ไปเดินไปต่อครับ แม่งผีน่ากลัวจริงๆเกมนี้ น่ากลัวจนกู มันผีหรือคนมันอะ ยูชิปกูวิ่งได้แล้วนะครับในที่สุดกูก็วิ่งได้นะฮะ โห ก็ไปงี้เลย ไม่มีอะไรนะฮะ โอ้โห มึงเอ้ย เนียนจริงนะเราอะ ไปไปไป ไอสัตว์มันวิ่งเข้าไปได้ไงวะ เฮ้ย กูชักเริ่มไม่มั่นใจในตัวเองละ นะว่าไหม ว่าไหม ไม่เป็นไรครับอย่าคิดมากครับผมเรื่องอย่างนี้ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะฮะเกมแนวนี้ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นอยู่แล้วนะฮะก็จะไม่ค่อยมีประสบการณ์อะไรมากนัก นะไม่ค่อยมี เอ้ยไอสัตว์ประตูเมื่อกี้แม่งยังไม่ปิดอยู่เลย กวนตีนนั่นเนี่ย เข้าไป ไม่มีอะไร อย่า ว้าวว้าวว้าวนั่นไอสัตว์ อะไรครับ ทำอะไรอ่ะ เอาบุหรี่จี้อีกไอเลวไอสัตว์มึงชั่วมาก เดี๋ยวกูเข้ามาทางไหนวะกูเข้ามาทางนี้โอเค อย่า โอเคไม่มีอะไร ไม่ได้โดไป ไป ไม่มีเฮียอะไรมึงยังจะให้กูเข้ามาอีกไอ้เลวเว้ยไหนครับผมโอเคไม่มีอะไรนะตรงนี้เราก็ไม่ต้องเป็น เฮ้ย ตรงนี้ไอ้เฮียนั่นเพิ่งมาเกียนนี่หว่า มันเอา แล้วก็เปิดเลื่อนขึ้นไป อ้าวอะไรวะกูล้มเฉยเลย หวัดดีเพื่อน ไอสัตว์รอปืนกูไปอีกอะคนเรา มึงจะทำไมมึงจะยิงกูเหรอโอ้ยเฮียกูสักลายมังกือมานะยิงกูไม่เข้าหรอกแน่กูลุกได้กูหล่อไอสัตว์นั่น กูทำไมกูเดินไม่ได้ เอาไอเฮียล่อปืนกูไปดื้อๆเลยนะ โอ้ อย่างน้อยกูถีบได้อะกูกลัวอะไรล่ะ กูไม่กลัวกูถีบมึงได้อะนะครับ กูมาทางไหนวะกูมาจากไหนวะ โอเคกูมาถูกทางละ นะครับผมตอนนี้ก็ งง Unit Weapon เราต้องการอาวุธครับ เราจะเอาอาวุธจากไหนล่ะว่าไหม Move Object อ่ะ อ๋อเลื่อนได้ของเกียนเจ๋งดิเดี๋ยวเราต้องหาอาวุธแถวนี้ก่อนเผื่อจะมีนะฮะ หลอกก็เทปไปปาหัวมันเปล่า เจ๋งเจ๋ง วิ่งไปครับวิ่งไป เนี่ยเข้ามาตรงนี้ มีทางลัดเว้ย ยี่เหี้ยไก่ทอด แต่กู นี่อย่าแม่งโผล่มาข้างหลังมึง เก็บ หมดเลือดกูเต็มละ สัตว์เดินผ่านไปตรงนู้นไม่ได้โอเค ไปตรงนี้กัน เฮ้ย เฮ้ยมึงอะ เฮ้ย แอะ เวรแล้วมึงเจอพวกไม่ดีละ สัตว์อย่าทำเสียงงงงิงงงงิงเด้แซ่บมึงจะกระโดดขึ้นไปมึงขึ้นไปเร็วๆเลย เฮียปิดกูอีกนะดูคนละ ถีบเลยถีบ <laughs> ไอ้เฮียเอ้ย นะฮะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะเริ่มลงงงกับแมปแล้วนะฮะ ตัด อยากเข้ามาข้างหลังนะมึง นะฮะตอนนี้ไม่มีเฮียอะไร เอ้ยเดี๋ยวทางนี้ งงนะเนี่ยงงนะเนี่ย โอเคครับแล้วก็ตอนแรกเราก็เดี๋ยวคันจมูกกันโอเคมาละ ตอนแรกเรามางี้ใช่ป่ะล่ะเข้าประตูนี้มาประตูนี้ก็ไม่มีเฮียอะไรใช่ไหม ประตูนี้ก็ มีเฮียอะไรกากๆเนี่ยแล้วตรงนี้ก็ไปไม่ได้ใช่ไหม โอเคไปไม่ได้ใช่ไหมตรงนี้ก็ไปไม่ได้โอเคตรงนี้ตันละโอเคเข้าใจ เราก็ต้องมาตรงนี้สิครับใช่ไหม มันต้องไปทางนี้แล้วอ่ะมันไปทางเดียว นะครับ นี่ไงทางไปเจอละเดี๋ยวคันจมูกกัน ต่อกันเลยนะครับ ถ้ามันมานะมึง เฮ้ย เฮียขี้ ไอ้สัตว์สองตัวด้วยแม่ง มาดิมึงมาดิมึง แต่แม่งเลย ตีแม่งเลย ตีแม่งเลย ไอ้สัตว์ฆ่ากูฆ่ากูถีบไข่แม่งไอ้เหี้ยไข่ลอกกูมึงไอ้สัตว์ไอ้ไข่เล็กไอ้ควายเล็ก มึงไอ้สัตว์แลกกันแล้วมึง ไอ้สัตว์เสร็จกูไปเฮ้ยเหี้ยลุกได้ด้วย มึงคิดว่า มึงรอมึง ตายแล้วนะ เดี๋ยว มามึงโดนแน่มึงเข้ามาเด้ สัตว์ เฮ้ยแม่ง มันเว้ยมัน กันได้ด้วยเจ๋ง โอเคตอนนี้เราต้องไปเอาเลือดนะฮะ เลือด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  วิ่งไปวิ่งไปนะครับ ไปแบบเนิบๆนะฮะตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงนี้แล้วก็มาเอาเลือดตรงนี้ เปิดครับเซตกูเลยครับไปเลยไปต่อเลยนะฮะแม่งมาทีสองตัวกูก็เงี่ยนสิครับนะ งงเลยทีเดียว โอเคไปกันต่อเลยนะครับผม ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะแต่แม่งก็เกรียนมากนะฮะเกม นะ นะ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  นะนะ <laughs> อะไรวะ ไอ้สัสมันก็อันเดียวกันนี่ว่าแซดอุ้ย นั่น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 เกมช่างจะสรรหาว่ะมุกมึงจังไรมาก กูแทบจะหลอนเงาตัวเองอยู่แล้ว โอ้โอ้อย่าสวัสดีเพื่อน ไอ้นายรู้จักเราหรือเปล่านั่นไอ้เหี้ยหายตัวได้เหี้ยมึงไปฝึกมวยจีนมาจากไหนวะสัตว์ มึงเอ้ย ตกลงกูต้องไปทางไหนวะทางนี้แล้วกันนะเปิดประตูเฮ้ยเปิดได้เปล่าไม่ได้ ไอ้เหี้ยหนูกวนตีนสัตว์พากูหลอนไอ้เหี้ยโอเคมาทางนี้กันเลยนะฮะเสียวระวังไว้ระวังไว้มองหน้ามองหลังไว้นะฮะ ไอ้เหี้ยมีบันไดกูไปอีกโอ้โหแม่งแมปมึงนี่จะทำซับซ้อนไปไหนวะ เหี้ยเอาไอ้สัตว์ทุบได้ไหม เออเย่ต้องอย่างนั้นสิวะ เสร็จกู ไงต่อครับเฮ้ยอะไรอ่ะ อุ๊ย กูได้ของใหม่แล้ว โดมาแล้วไงต่อครับ งงพักใหญ่ๆเปิดประตูไม่ได้ด้วย โอเคก็มาตรงนี้กัน นะฮะแต่ไม่เอายังไม่ขึ้นบันไดดิเขี่ยคันตูด เดี๋ยวผมเข้ามาจากทางไหนอะ ไอสัตว์กวนตีนปิดประตูอีกไอเหี้ยแม่ง เอาเวนควยละมึงเปิดประตูไม่ได้อีกโอเคเราก็ต้องมาตรงนี้สถานเดียวละ นะ ไม่มีตัวเหี้ยอะไรตุ้งแช่กูมานะไม่เอาแล้วนะ แหมแค่คนธรรมดากูก็ขนลุกละ ไม่มีอะไร อะไรอ่ะ เนี่ยมึงเจอท่อล่อหน้าแน่มึง กูไม่กลัวแล้วคราวเนี้ยกูมีอาวุธแล้วไม่ต้องมานั่งถีบยืนถีบมึง
Thomas, answer me.
เสียงใครใครพูดกันอ่ะ
We heard an explosion.
เฮ้ย เอ้ยเยอะหวัดดีเพื่อนมาหา กูเซ่เหี้ยแม่งปล่อย
Fuse box.
อ้าว
I seem to be trapped over here, and I believe the suspect has my gun.
ถีบ ถีบกระจกแตกได้ ด้วยแม่งเจ๋งนะ อ้าว
What the hell did that happen?
ออกไปไม่ได้อีก งง ปิดไฟเปิดไฟแย่หน้าแม่ง
Take this fire exit.
ไอ้เหี้ยมันอย่าบอกมันจะปามาเฮ้ย โอ้ thank you
Entry
โอ้กูรักมึงมากไอสัตว์ทำไมมึงไม่ให้กูออกไปเลยวะ
It's like an axe or a sledgehammer. Do a great deal of damage, but they're slow.
กูต้องทำ ยังไง
Swinging a lead pipe busts heads faster if that's what you prefer.
พี่ โอ้โหนี่มันฟันช้ามากเลยนะเนี่ย
Tips.
ช่างหัวมันครับไม่เป็นไร
Go around the other way.
นะฮะอย่างน้อยมันก็ให้เรามา
Try and stay in.
เอาอีกเอาอีกเอาอีกเอาของอีก
Oh, and one more thing.
เอาขี้มาเอาขี้มา เอาขี้มา
Find yourself in a sticky situation, use your taser to temporarily stun the target.
อ๋อ เดี๋ยวกูปาขวานไปครับไอ้เหี้ยเดี๋ยว กูปากลับ
If you're close enough, you'll find it a great way to disarm the slug of his weapon.
โอเครอมันก่อน saving checkpoint โอเค yeah โอเคครับผมไปกันต่อเลยนะฮะตรงนี้นะฮะโอเคเปิดประตูได้ไหมไม่ได้นะฮะเราก็ต้องวิ่งไปทางนี้ซะแล้วนะไม่มีอะไรตรงนี้ก็ตรงนี้ทุบแม่งเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะตรงนี้เปิดประตูได้ไหม use fire axe คืออะไรอ่ะอ๋อโอเคเข้าใจโอ้โหแม่งเกลียนไอสัตว์มีพังประตูด้วยนะโอ้ยไอ้ขี้โกงไอสัตว์โอ้ยเฮียมาเยอะว่ะสองตัวเฮียมาเลยมึงกูฟันมึงหัวขาดได้อะที่รู้ๆอะมาเด้มึงมาลูกกูชายเปล่าแซดมีไม้กักกักมึงมึงโอ้โหกันด้วยมึงตายซะมึงตายซะมึงไม่ต้องมาคุกเข่าให้กูซาดกูไม่ใช่พระนะเว้ยมึงไม่รอดแล้วมึงไม่รอดแล้วมึงเจอริสกี้มึงไม่รอดแล้วสัตว์มึงหลบหนังนี่นะมึงฮะอ้าวสัตว์หายไปไหนอ้าวเกียนแปะนะมึงอยู่ไหนแล้วเฮียกูเห็นมึงมาสองตัวกูเห็นมามึงเป็นแพ็กเกจคู่เฮียมึงน่ะทุบตรงนี้ไม่ได้นะฮะมาเจ้โถเว้ยที่กูมีขวานนะมึงก็กลัวเลยเห็นไหมหัวหดกลัวหัวหดเลยยูสแก๊ปไม่เอาแล้วกูมีขวานนี่กูพอใจแล้วไปกันเลยไปตรงนี้กันเลยเย่เย่ไม่มีเชี่ยอะไรครับก็ไปตรงไปเลยอ้าววิ่งหนีละจ้าชีวิตนี้มึงจะวิ่งหนีกูได้ตลอดเลยเหรอมามึงดึงเชี่ยอะไรมาเชี่ยโซนนั่นเราอะมึงไอ้สัสมึงโอ้โหไอ้เหี้ยขวานแม่งออกจะแข็งแรงเหี้ยแม่งทุบทีแม่งเลือดไม่ออกสักหยดนะครับไอ้ได้สักนกลอยแดกแม่งเลย โอเคนะครับผมก็นะอุ้ยมึงมาอีกตัวแล้วมึงไอ้วินมอเตอร์ไซค์มึงไม่รอดแล้วเสียท่าให้กูแล้วให้ท่ากูซะดีๆมึงเตะแม่งเตะแม่งเสียงเตะโคตรสะใจเนี่ยดังกุ๊กกักกุ๊กกักโอเคต่อกันเลยนะครับผมไปทางนี้เลยแล้วก็ไม่มีอะไรเลยก็กูจะเข้ามาทำไมกูก็ไม่รู้เหมือนกันนะมีนี่มีของไว้นะชักว่าวโอเคซอยกันไกลต่อเลยนะฮะปึ๊บเข้ามาทางนี้แล้วก็รอดากตรงนี้ แล้วก็ยังไง เปิดประตูไม่ได้ด้วยงง เงียบเลยมึงโอเค เลี้ยวซ้ายไปไม่เจออะไรเลี้ยวขวาไปก็ตันโอเคแล้วไปซ้ายดีกว่า เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ เงอะเงอะงะงะว่ะ ทุบประตูแม่งเลยทุบไม่ได้ด้วยนะฮะ กูเริ่มงงแล้วกูเริ่มงงแล้ว กูเริ่มงงแล้ว ทางนี้อ้าวไอ้เกรียน เสร็จแน่ๆมึงเข้ามาทางนี้โอ้ยเชี่ยสองตัวไอ้สัตว์บินมอเตอร์ไซค์แซ่มึงตามมึงไปจะก็จะ เอาไอ้สัตว์มึงมาช่วยกันหน่อยมึงลงไปนอนเลยมึงหนีไปไหนไอ้สัตว์หนีไปไหน หนีไปไหนมึงไอ้สัตว์มึงไอ้สัตว์ แต่แม่งแต่แม่ง <laughs> น่ารักดีเก็บ โอเคไปต่อกันเลยนะครับผม สัตว์โคตรหลอนเลยเฮีย นะเปิดประตูไม่ได้แล้วเดี๋ยวกูเดี๋ยวชักงมแมปละ ใช่ป่ะตอนแรกเรามาอย่างนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็น่าจะเปิดประตูได้ไม่ได้ด้วยนะฮะโอเคครับแล้วก็ ยังไง เดี๋ยวผมได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้ว่ะ เฮียอีวิทป่ะวะไม่น่าใช่ เฮ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้ยเฮียแม่งตกใจหมดเลย สัตว์โอ้ โหเฮียมีปืนด้วย
How does it feel to be on this end of the gun?
สัตว์ กูแทบกระโดดลุกออกจาก
But listen, young master,
เก้าอี้เลยเฮีย
don't mess this up for us.
ไอเลวเฮียไอติด ยาไอสัตว์มึง
We are both on the same
ปล่อยกูเลยไอเงี้ยหมาโอ้โหไอสัตว์มึง
righteousness.
Thomas!
อะไรมึง ต่อยดิมึงมีขวานนะขวานไม่ได้ทำไมเล่า ตำรวจมาแล้วมึงไม่รอดแล้วมึง อ้าวไอโอ้โห
Be ready for the
ง่ายๆเลยทีเดียวเชียวนะฮะ
Agent Thomas. It shall come visiting.
ไอสัตว์แม่งกูตกใจหมดมึงมาให้สู้ไม่เสียงมั้ง นั่น มึงอย่าให้กูสู้ไม่ จบแล้วนะครับตายห่านะครับงานนี้ไม่รอดนะฮะ โอ้ย continue game นะฮะ ก็โอ้โหแม่ง continue ไปแล้วก็จบพอแล้วนะแม่งก็นะ ถ้าจบฉากจบก็บึ้งแม่งตกใจหมดเลยนะบึ้งแม่งตกบึ้งแม่งบึ้งแม่งเลยนะแม่งโอ้ยตกใจนะก็นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่านะผมก็ไว้เจอกันนะฮะนะสวัสดีครับ